นี่ก็เคยพูดเตือนอยู่บ่อยๆ ไม่ใช่เกิดมาเล่น ไม่ใช่เกิดมาเพื่อความรักความใคร่ ในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในเครื่องสัมผัสต่างๆ แต่เพียงเท่านี้ ถ้าบุคคลใด เกิดมาเพื่อ ผูกพันอยู่กับสิ่งเหล่านี้โดยส่วนเดียวแล้ว ชีวิตของผู้นั้นก็เป็นหมัน ไม่มีประโยชน์อะไรเลย เพราะว่าใครๆก็ย่อมรู้ดีอยู่แล้วว่า กามคุณทั้งห้านั้นเป็นของไม่เที่ยงไม่ยั่งยืน แม้ว่าใครจะผูกพันกับสิ่งเหล่านั้นเท่าไร มันก็ไม่มีอะไรที่จะเป็นแก่นเป็นสาร เมื่อบุคคลมารู้อย่างนี้แล้ว ก็ต้องพิจารณาเห็นว่าการที่เราได้ขันธ์ห้าอันเป็นรูปร่างของมนุษย์มานี่นะ บุญกรรมตกแต่งให้มา เพื่อให้เราได้สร้างบุญบารมีเพิ่มเติมของเก่า ให้มันมากขึ้นไปโดยลำดับ จนกว่ามันจะเต็มบริบูรณ์ คนเราเนี่ยถ้าบุญถ้าสั่งสมบุญไม่เต็ม บริบูรณ์ตราบใดแล้วก็ จะไม่ยุติลงได้เลยการท่องเที่ยวเกิดแก่เจ็บตายในโลกนี้นะ ก็จะต้องท่องเที่ยวเกิดแก่เจ็บตายในโลกนี้ร่ำไปอยู่งั้นแหละ เรียกว่าเราท่องเที่ยวเกิดมาเพื่อสร้างบุญบารมี เพื่อให้มันเต็ม แล้วก็ในขณะเดียวกันนะ สิ่งใดเป็นบาปเป็นโทษเราจะพยายามละเว้นให้มันหมดไปเลย จะไม่สะสมมันไว้ขึ้นชื่อว่าบาป เพราะมันก่อให้เกิดทุกข์ อันผู้ใดมาระลึกถึงตัวเองได้อย่างนี้นับว่าโชคดีเหลือเกินนะ นับว่าเป็นคนมีมงคล อยู่ในตนมากมายทีเดียวแหละ เพราะว่า ผู้นั้นจะได้พยายามสั่งสมบุญกุศล ให้มากขึ้นในตนของตน นี่นับว่าเป็นวาสนาของผู้นั้นเลย ผู้นั้นเกิดมาเพื่อชำระล้างตัวเอง ที่สกปรกมัวหมองมาแต่ชาติก่อนนู้น ให้เป็นคนสะอาดสะอ้าน นั่นแหละเราเอาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านี่เป็นน้ำสำหรับล้าง กิเลสอันมันทำให้ตนเองมัวหมองมานั่นน่ะ